สวัสดีครับพบกับหนุ่มต้นอีสานครับ วันนี้มาพบ กับหนุ่มต้นอีสาน บรรยากาศ น้ำไหลป่าไหลลงมาเต็มเลยครับหลังจากฝนตกหนัก ติดต่อกันครับดูครับดูสภาพน้ำครับ เต็มเลยครับ ครับ น้ำคลองน้ำป่าไหลลงมาครับหลังจากฝนตกหนักครับ ไหลแรงมากเลยครับ ดูครับดูครับดู นะครับ ดูสภาพน้ำครับนู่นนะครับ นะครับ โอ้ ไหลเต็มเลยครับนู่นนะครับ ยังไงครับนู่นครับสภาพน้ำเต็มเลยครับ ไหลเต็มเลย ภาพน้ำ เดี๋ยวจะพาไปชม พาชม ในพื้นที่ที่ ท่วมนาครับนู่นครับ ดูครับ น้ำไหลเต็มท่วมนาเลยครับ หลังจากฝนตกหนัก นี่แหละครับ รัฐบาล ท่านรู้หัวอกชาวไร่ชาวสวนยังครับชาวเกษตรกรยังครับเนี่ยครับ ว่าลำบาก ยากเข็ญขนาดไหนครับ พอฝนตกหนักๆมาก็เจอสภาพแบบนี้นะครับน้ำท่วมข้าว ท่วมนาครับ น้ำเต็มเลยครับ ครับ ดูเอาครับนะครับ เป็นไงครับ นี่แหละครับ ฝนตกท่วมนาเลยครับ ตรงนี้ปลูกข้าวหมดแล้วครับปลูกข้าวปลูกนาหมดแล้วครับน้ำท่วมหมดเลยครับนะครับ ดูครับท่วมไม่เหลือต้นข้าว ไม่เห็นต้นข้าวเลยครับปลายข้าวเลยครับ ครับดูครับ เป็นยังไงครับ รัฐบาลครับ เห็นใจหัวอกชาวไร่ชาวสวนยังครับชาวเกษตรกรยังครับ